ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ของท่านนับตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม สัปดาห์หน้านี้นะครับในวันดังกล่าวที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะมีแต่ความวุ่นวายหัวใจ วุ่นวายจิตใจ ขุ่นมัว นะครับซึ่งสาเหตุมาจากเรื่องของความรักเรื่องสัมพันธภาพเรื่องส่วนตัวล้วนๆ คงต้องบอกชาวลัคนาราศีพฤษภตรงนี้ไว้ว่า สัปดาห์หน้านี้นะครับต้องประคับประคองความคิดจิตใจสติของตัวเองให้ดี ในเรื่องการงานนั้นแท้ที่จริงแล้วยังมีความสำเร็จมีความมั่นคงดีอยู่ แต่สิ่งที่มันทำให้คุณนั้นอารมณ์ไม่ดีไม่ค่อยจะมีมูดในการทำงานมีความรู้สึกทุกข์ใจมันมาจากเรื่องส่วนตัวทั้งสิ้น ฉะนั้นในสัปดาห์หน้านี้ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภแยกไม่ออกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องความรัก ชาวพฤษภก็จะทุกข์ใจไม่น้อยทีเดียว เปิดมาวันจันทร์อังคารจันทร์ที่ยี่สิบแปดอังคารที่ยี่สิบเก้า ก็จะหงุดหงิดเลยครับปัญหามาจากเรื่องส่วนตัวเรื่องความรัก ให้ระวังเรื่องของความหวาดระแวงความจับการจับผิดหรือแม้แต่เขาระแวงสงสัยอะไรบางอย่างในตัวคุณ ใครที่เป็นชาวพฤษภแล้วเคยมีชนักติดหลังมาก่อนหน้านี้ นะครับหรือเรื่องอะไรเรื่องหึงหวงเรื่องอะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับมีโอกาสจะถูกเคลียร์หรือคุยแคะมาทำให้มีโทสะต่อกัน นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง อีกในหนึ่งนะครับความรักนะครับของชาวพฤษภอาจจะเป็นเรื่องของรักซ้อนก็ได้ที่ทำให้ต้องมีปากเสียงทะเลาะกันหรือมีความไม่พึงพอใจกัน ที่ต้องย้ำเรื่องความรักให้ชัดเจนแบบนี้เหตุผลเพราะว่ามันนำไปสู่เรื่องอื่นๆรอบๆตัวพฤษภแทบจะทั้งหมดทีเดียว โชคดีนะครับที่ดวงงานมันไม่ตกนะฮะดาวการงานมากุมลัคนาของคุณอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับซึ่งมันเดินไปอยู่ในภพอริ ดาวพุธต้องถือว่าเดินไปอยู่ในภพอริ นะครับมันทำให้ชาวพฤษภต้องระมัดระวังข้อตกลงสัญญาระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะครับดาวพุธเดินแบบนี้อะไรที่ตกปากรับคำกันง่ายๆสุดท้ายแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดครับนำมาซึ่งความรู้สึกเสียหายและความขุ่นมัวทางจิตใจ อีกในหนึ่งนะครับดาวเสาร์และดาวพฤหัสนั้นยังคงโคจรอยู่ในภพมรณะ ดาวสองดวงนี้มีบทบาทอย่างมากนะครับทำให้ชาวพฤษภ มีความรู้สึกบางครั้งมันปรึกษาหารือพึ่งพาอะไรใครไม่ค่อยได้ ดาวพุธดังยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินส่วนดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนเอ่อ ลาภะดาวการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเป็นอริและมรณะ เดือนเอ่อช่วงสัปดาห์หน้านี้ระวังเรื่องรายจ่ายนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าบริหารเงินไม่ดีสัปดาห์หน้านี้แย่งข้าวหมาแดกแน่ๆ <laughs> ต้องระวังนะครับชาวพฤษภทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล